นี่เจอแล้วนะคะ ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้ยมีมือมีมือ นี่ เจอแล้วค่ะ เฮ้ยตัวเล็ก ตัวเล็กๆอ่ะตรงนี้ก็เจอแล้ว แกะออกมานี่ก็จะมีลูกเยอะแยะเลย ส่วนตัวผู้จะอยู่ตัวที่สองเห็นไหมคะ จะเหมือนมีซิกแพคอ๋อค่ะค่ะวันนี้ก็จะพาเด็กๆไปขุดปูกัน ไหนมือขุดมือเปิดหน้าดิน อ่าพี่พงษ์พี่พงษ์กับพี่ตาพี่ตูน อันนี้ก็จะเป็นมือเสาะหาปูนะคะ จะเราจะเจอปูหรือเราจะเจอกบหรือเราจะเจองูนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ โอเค ช่วงนี้เป็นช่วงหลังเลิกเรียนด้วย ก็เลยจะพาเด็กๆไปหาความรู้ไปดูวิถีชาวบ้านวิถีของคนสมัยก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวไปไปกันค่ะไปไป อันนี้การหาปูของเราเราก็จะต้องเปิดหน้าดินก่อนใช่ไหมคะพงจัง
อุ้ย จังมันออกงี้หรอ
เอ๊ะลูกนี่ไง
ครับ
ขาไหนรูหนุ่มๆน่ะมีมามีมา เอิร์ธเอิร์ธใส่ไหมวะ
พ่อบอกเลยครับ
เอามาเลยครับ เอาเอาออกมาเลย อันนี้ปูเจอแล้วนะคะ ปู ตัวเล็กตัวใหญ่ครับปู
ตัวเล็กครับ
เอาโชว์หน่อย ไหน อ๋อเขาได้ปูน้อย โอเค อันนี้วิธีหาปูของเด็กๆนะคะ เป็นวิธีที่เขาใช้กันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะคะ พี่อิง พี่อิงลองมาเปิดฟางให้ดูซิว่าตอนนี้เราได้ปูกี่ตัวแล้วคะ ได้ปูกี่ตัวคะ เอาฟางใส่เยอะเหมือนได้เป็นร้อยเลยเนาะ ครู ครูว่าเอาฟางออกดีกว่าไหม
อ๋อตัว
อ่าเอาฟางออก
โอ้โอ้ยนี่นี่
ไอ้นี่ โอ้โห ได้สองหมื่นตัว นี่นะคะ ได้หนึ่งตัว
อ๋อ
สองตัว ตอนนี้ได้สองตัวอยู่เลย เดี๋ยวลุ้นกันนะคะ ว่าก่อนกลับบ้านจะได้กี่ตัวจะได้ถึงสิบตัวไหมนะคะ เราเราก็จะไปทำอาหารกินกันนะคะ นี่เด้อ
ถึงตัวยัง เห็นตัวมันยังไหน
นี่อันนี้บอกว่าเด็กๆบอกว่าตัวใหญ่มากกับนพิษนักการนะคะ มาช่วยขุด <laughs> อ่ะไหน ไหนครับพี่เอิร์ธ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่เลย
ขุดไปครึ่งแขนเลยใช่ไหมคะ
ปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวขามันหลุด
นี่ครับ
นี
น่ี่นี่เอาโชว์ขึ้นพี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธโชว์หน่อย
นี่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 
นี่ครับ
โอเค โอเคมองอ่าโอเค อ่ะพี่ต้าพี่ต้าได้แล้วหนึ่งตัว ล้วงไปล้วงมาเราเจอกบ
แล้วเจอไหมดูแบบนี้
จังมาเปิดนี่ก่อน จัง
แป๊บนึง มีแขนเดียวเลย จะทำยังไง
อีก
อันนี้ข้างหลังนี้เปิดหน้าดินให้นะคะ
นี่ได้
ไหน โอเคชูขึ้น โอเค
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
ไหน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  ตัวโตไหม
เจอแล้วครับ
อ่าชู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  อ่ะ ระวังหนีบมือนะคะ โอ้โห ไหนชู โอเค ไหนไหน ไหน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 
ยังครับ
ไหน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  ไหนเด่น เฮ้ยตัวใหญ่
ครับครูครับเจอแล้วครับ
เฮ้ยไหนไหนไหนบอกว่าเจอแล้วไหนไหนไหนกระต่ายไหน ไหนคะไหน ไหนไหน ไหนไม่เห็นค่ะ
นี่ค่ะ เอาคน
ไหนชูหน่อยชูหน่อยชูหน่อย โอ้โห โดนกระดอง อ่ะ โอ้ยมีเสียงกรี๊ดปูหนีบ มีเสียงกรี๊ด ปูหนีบอ่ะไหนของคนนี้เจอยัง
นะครับ
ไหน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 โอเค อ้าวอ้าวเสียงกรี๊ดปูหนีบค่ะปูหนีบ เอิร์ธไหนดู ปูหนีบปูหนีบ เอาดูแลเพื่อนหน่อยโดนปูหนีบ ไหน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 
นี่นี่
เดินเดิน
ไหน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 
พ่อพ่อมึงลองคุดเลยมึง
ครูครับครูครับเจอแล้วครับ
ไหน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 
นี่ครับ
เอาเอาเอาหยิบขึ้นมา
นี่ครับ
ไหน
นี่ไง
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝึกไอ้ครู
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ เจอแล้วค่ะ เฮ้ยตัวเล็ก
เจอแล้วครับ
ตัวเล็กๆอ่ะตรงนี้ก็เจอแล้วเจอตรงนี้ก็เจอ
ครับ ตัวใหญ่ครับนี่ครับ
กินกัน
เฮ้ยลองนี่งูหรือเปล่า
ปูหรืองู อ่าโอเค ชูไปใกล้
งูหรือเปล่าจะเป็นงูผู้หญิงอ่ะ
ๆโอ้โหเก่งมาก เฮ้ยพัดไปได้มายังไงเนี่ย
จับเอาครับ
จะเอาไหนดู เอาให้กล้องดูหน่อย
ใหญ่สุดตัวที่ว่าได้มาครับ
ตัว ตัวเท่านี้ ตัวเท่าอันนิ้วก้อยครู
นิ้วก้อยคุยยังใหญ่กว่าเลย
นิ้วก้อยครูใหญ่กว่าอ่าโอเค ตอนนี้เราได้ประมาณดูนะคะนี่ เอาเออเหมือนเอาเอาเอาฟางมาใส่เยอะมากเลย เพื่อเพื่อสร้างบรรยากาศนะคะ เห็นไหมคะนี่ได้เยอะแล้ว อ่าเดี๋ยวให้หนีบมือ อ้าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยปูเดียวปูเดียวไอ้ <laughs> นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวไปขุดต่อก่อน เอาพี่ปุ๊ ดูดูสภาพนะคะ นี่คือเป็นหลังเลิกเรียนนะคะ ก็เลอะเลอะได้เลอะเทอะได้นะคะ กลับไปแม่ด่าก็ไม่เกี่ยวกับครูนะ <laughs> กระต่ายได้กี่ตัวแล้วลูก
มาช่วยเพื่อนเฉยๆมาดูเพื่อน
ครูขุดได้หนึ่งหนึ่งตัวเกือบตาย อันนี้ลุ้นมากเลยค่ะ เฉพาะรูนี้รูเดียวล่อไปสิบนาทีแล้วนะคะ ดูเหงื่อเหงื่อไหลเป็นเม็ดข้าวโพดแล้วนะคะ <laughs> อันนี้คือเฝ้าให้กำลังใจนะคะครูหมวยกับกระต่ายนะคะ แล้วก็ ตาตูนรอรอชายหนุ่มขุดปูให้นะคะ จะเอาไปฝากครูสมทวินนะคะ
ยังไม่เห็นเลยครับ
อ่า เอาเอาให้กล้องดูหน่อย เอาให้กล้องดูหน่อย อ้าว ไหนขอขอดูทำไมเหมือนขาหายไปอ่ะ
ไม่รู้ครับ
เออ เนื่องจากว่า โดนล้วงขาอีกฝั่งหนึ่งนี่มันหายไปนะคะนี่สังเกตเฮ้ยเฮ้ยนี่มือเฮ้ยนี่มือ พัดนี่มือ เฮ้ยเจ็บ
เอาสะบัดเลยครับสะบัดครับ
เจ็บจริงๆ
กูสะบัดนะครับ
แหมไม่ช่วย
น้ำเปิดได้ยัง
ไม่ไหวแล้ว
อันนี้ว่าแต่ครูทำมันนี่นะครับ
ไม่รู้ว่าจะทำยังไง แผนกเปิดหน้าดินเหนื่อยแล้ว ปูหนีบยังไม่หายเลยสงสัยจะโกรธ จะโกรธพี่ปูเพราะว่าขุดไปขา มันจะมีสองฝั่งใช่ไหมคะขาปูมันหายไปฝั่งนึงมันคงจะโมโหมันหนีไปเมื่อกี้เนี่ยโดนเต็มๆเลย โดนแบบนี้เลย
เดินแบบ mini heart
โดนแบบ mini heart เลย <laughs> อันนี้จะเป็นรูสุดท้ายแล้วนะคะก่อนเข้า ก่อนเข้าโรงเรียน
อุ้ย แตก
ฮะ ขาหักอีกแล้ว
โอ้ครับแตกเหลวหมดเลยครับ
ไหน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  ไหนครูขอดูหน่อย
นี่ครับ
โอ้โหสบาย
เละครับ
น้องปู โอเคโอเคครับไปไป
ครับ
ไปโอเค วันนี้ก็เสร็จภารกิจกันแล้วนะคะแล้วก็ จะเข้าโรงเรียนกันแล้วค่ะ อันนี้เสร็จภารกิจกันแล้วนะคะ นี่ได้ปูประมาณสองกิโลใช่ไหมคะพี่ต่าย เท่าไหร่พี่อิง
กิโล น่าจะร้อยเลยค่ะ ร้อยโลค่ะ
ไหนไหนไหนขอดูหน่อย ไหนดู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  โอ้โห เยอะมากเลยสงสัยขายได้สองร้อย ป่ะโอเคค่ะ จบภารกิจกันแล้ว โอเค ไป อันนี้ก็จะเป็นบอยแบนด์นะคะ ดูดูดูสภาพ โอ้โห อันนี้บังเอิญว่าเป็นหลังเลิกเรียนนะคะ สภาพนี้ก็เลยได้นะคะ โอเค ได้แล้วค่ะ วันนี้เหนื่อยมากเลย วันนี้ไปหาปูมา เห็นไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่าเยอะไม่เยอะเดี๋ยวเทให้ดูอ่ะนักตะกร้อมาดูด้วยนักตะกร้อนักตะกร้อเดี๋ยวเทให้ดู นี่ อ่ะ เยอะเลย กล้องมาซูมใกล้ๆหน่อยค่ะ ไหนคะ โอเค ได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็จะมาแนะนำวิธีดูปูมอสรู้ไหมว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย รู้ไหม
รู้แต่ไม่ค่อยรู้
ดูดูดูตรงไหนคะ
อันนี้ตัวเมีย
<laughs> อันนี้ตัวเมีย ไม่ใช่นะคะ อันนี้ตัวผู้ เราสังเกตง่ายๆเลย เห็นไหมคะ อ่ะกับหนีบมือ สังเกตง่ายๆนะคะ นี่ เห็นไหมคะ สังเกตง่ายๆ คือท้องมันจะเหมือนมีซิกแพค แต่ว่าถ้าเป็นตัวเมียเดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่าง นี่ นี่ตัวเมีย เห็นไหมเหมือนมีพุง เห็นไหมคะ เหมือนมีท้อง ถ้าแหวกออกมาก็จะมีลูกอยู่ เยอะแยะเลย นะคะ ได้เยอะไหม
เยอะครับ
เยอะ เก่งไหม
เก่งครับ
เยี่ยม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 